อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบมาตรฐานกันน้ำของ Thor-1 พันโลครับ หลายๆคนถามมาว่าเอ้ยมันกันน้ำได้ขนาดไหนเนี่ยครับขนาดนี้เลย ไหนลองดูดิ
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร เฮ้ยมันได้เหรอมันได้เหรอ
ล้างรถล้างรถ
ทำงี้ได้เหรอ
โอ้โหได้ Thor-1 พันโลเรานี่
โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ได้งั้นผมลองนะ
อ่าเอาเลยครับ <laughs>
ไอ้สงกรานต์สงกรานต์
อ๋อสงกรานต์
สงกรานต์
อ๋อต้อนรับสงกรานต์เลย
สงกรานต์นี่ คุณสามารถที่จะอะไรเปล่าฉีดได้หมดเลยเนี่ยอย่างนี้ก็ยังได้เลย <laughs> นี่ต้องแบบนี้ ถูกปะใช่ป่ะ
โอ้โห พอดีเลยครับสงกรานต์เนี่ย
เฮ้ยเราเล่นสงกรานต์ก่อนพูดจริงป่ะเนี่ย
อ้าวมันได้
ว่ามันได้
มันได้มาตรฐานเฮียเว้งการกันน้ำเนี่ย
แล้วแล้วคุณแล้วคุณไม่ไม่เปิดสวิตช์อ่ะเพื่อใช้งานน่ะมันใช้งานได้หรือเปล่า
ฮะ อ๋อ เอ้ยผมเปิดอยู่แล้วผมยังไม่ได้ตัดเลย
เอ้ยเร่งดิเร่ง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 
อ๋อเหรอ
มันเสียเปล่าวะ
อ่ะ นี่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 อ่ะลองดูลองดู
เฮ้ยนี่เปิดถอยหลังนี่เดินหน้าด้วย
อ่าเปิดถอยหลังดิเดินหน้าเดี๋ยวโดนผม
อ่ะไม่เอาถอยหลังอ่ะอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยพังยัง
อ่ะพังไหม
เฮ้ยมันฉีดเข้าในนี้ได้ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉีดใส่มอเตอร์เลยดีกว่า
ได้ โอ้โห
เฮ้ยอย่างนี้มันก็เราเล่นสงกรานต์ได้สบายเลยนะเนี่ย
เอาเลยครับ
เฮ้ยผมรู้แล้ว ปิงปิงเดี๋ยวเราไปเล่นสงกรานต์นะ
เมษานี้เจอกัน
เออเมษายนนี้เจอกันนะ
สงสงกรานต์บ้านบึงเขาเรียกงานไหลงานไหล
เหรอ
เดี๋ยวเราเราเอา Thor-1 ไปไหลเขาด้วย
เหรอโอ้
นะฮะ
โหงานไหล
ทอวันพันโลนี่เราบรรทุกน้ำได้ตันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยแว่น
<laughs>
เปียกหมดเลย
หลายๆคนบอกว่าเอ้ยรถเราจะลุยน้ำได้ไหม ลุยได้นะแต่ระดับน้ำน่ะต้องไม่สูงเกินมอเตอร์ถ้าฝนตกเนี่ยเห็นไหมครับอาการฝนตกเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะเปียกขนาดนี้
อืม อืม
นี่เราสาดแล้วสาดอีกเนี่ย
เฮ้ยนี่เปิด
เปิดเลยเปิดเลยไม่ต้องมีอะไรเลย
กระบะเลยนะเนี่ย เฮ้ยอย่างนั้นผมก็ไปทุกน้ำแข็งได้ดิ
ได้ครับ
ได้ไหม
สบาย นะฮะ
เพราะว่ากระบะมันก็ไม่ได้น้ำจะไม่ได้ไหลใส่ตรงนี้นะมันออกข้างๆถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเรามีพับอย่างดีเลย
ใช่น้ำไม่ซึมไม่ลงแน่นอน
อืม โอ้ยอย่างนั้นฉะนั้นไป
นะครับอันนี้เราทดสอบให้ดู
สรุปง่ายๆ
ครับ
นะครับต้องจับมือ
จับมือเลย จับมือว่าสงกรานต์เจอกัน
ไม่ลูกค้าถามว่าทุกน้ำแข็งได้เปล่า
โอ้สบาย
เมื่อก่อนผมไม่สบายใจ
โอ้โหเดี๋ยวนี้สบายใจได้เลย
สบายใจได้เลยนะ
ใช่ครับ
โอเคนะ
โอเคครับ
โอเคจับมือ
โอเคครับ
โอเค